นึกว่าหัวใจจะกลายเป็นสีชมพูซะอีกนะคะนางเอกตาคมพิงกี้ สาวิกาที่มีข่าวว่ามีหวานใจคนใหม่แล้วแถมยังมีดีกรีเป็นถึงมหาเศรษฐีอินเดียอีกด้วย แต่ก่อนจะเมาส์มอยกันไปใหญ่สาวพิงกี้ก็รีบเบรกเอียดว่ายังไม่มีหนุ่มจากแดนภรตะคนไหนมาจีบ หรือครอบครองหัวใจเธอในตอนนี้สักคนค่ะ
ไม่มีหนุ่มอินเดียนะ เท่าที่รู้ไม่มีหนุ่มไทยก็มีเข้ามาจีบบ้างค่ะ แต่ว่าไม่มีใครที่เป็นแฟนนะคะ คือมีเข้ามาจีบแล้วก็ผ่านไป
ไทยกับหนุ่มอินเดียเราชอบแบบไหน
ตอนนี้อะคะก็ขอให้เป็นคนที่แบบใช่อ่ะก็ไม่ได้หมายว่าเป็นชาวต่างชาติหรือเป็นคนไทย แต่ว่าตอนนี้ยังไม่เจอคนที่พร้อมจะเดินไปด้วยยังไม่เจอ คือผู้ชายมีเยอะแยะทั่วไป แต่ว่าคนที่จะเหมาะกับเราเข้ากับเราได้ดีที่สุดอะมันก็หายากอะค่ะ เพราะคนสองคนมันก็ไม่ใช่ว่าอยู่ดีจะมาจูนกันได้ง่ายๆอะค่ะ
เรียกว่าหัวใจยังไม่มีอะไรให้ตื่นเต้นผิดกับเรื่องงานที่ตอนนี้สาวพิงกี้เนื้อหอมสุดๆ มีผู้จัดละครติดต่อให้ไปโชว์ฝีมือตั้งหลายเรื่อง แถม feedback หนังอินเดียก็ได้รับการตอบรับดีมากๆ ก็ไม่รู้ว่าเป็นเพราะความใจถึงยอมจูบจริงกับพระเอกอินเดียเป็นครั้งแรกหรือเปล่านะคะ
ในหนังอะคะมันเป็นภาพแค่ประมาณ1วินาทีเอง เป็นฉากที่นางเอกไปขอบคุณพระเอก แต่ว่าคนที่แคปมาคือแคปแบบ แค่ช่วงวินาทีนั้นแคปเป็นภาพนิ่งนะคะมันก็เลยดูแบบจูบแบบว่าโอ้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่โดนจริงๆโดนปาก
โดนค่ะโดนค่ะ ก็ต้องรีบให้มันจบอะค่ะ เพราะอันนั้นเป็นฉากสุดท้ายของเรื่อง <laughs> มันไม่ได้เป็นเรื่องที่แบบว่าโหแปลกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าคือมันไม่ใช่เป็นการจูบที่แบบ love scene อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันคือเป็นการจูบที่แบบขำๆอะค่ะ คือมันต้องดูเรื่องราวของเรื่องด้วยว่ามันเป็นเรื่องยังไง มันไม่ใช่เป็นหนังแบบว่า erotic อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันคือเป็นฉากที่แบบกุ๊กกิ๊กน่ารักอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
แม้แฟนหนังอินเดียจะชื่นชอบกับการแสดงของนางเอกไทยแต่สาวพิงกี้บอก ตอนนี้คงต้องเบรกงานโกอินเตอร์พักใหญ่ เพื่อลุยถ่ายละครที่เมืองไทยแบบ 7 วันรวด จนกว่าจะปิดกล้องซะก่อนค่ะ
สรุปว่าเรื่องหัวใจของพิงกี้ก็ต้อง
ครับ
ลุ้นกันต่อไปนะคะส่วนตอนนี้เรามาเปิดซอยเมาส์มอยกันดีกว่าค่ะวันนี้ชาวซอย9ของเราก็มีเพลงเพราะๆจากหนุ่มพีทพีระมาฝากกันด้วย
อืม ครับ ส่วนว่าที่คุณพ่ออย่างบอลวิทยวัฒน์ครับมาแอบกระซิบให้เราฟังว่าบทบาทโปรดิวเซอร์หนังไม่ง่ายอย่างที่คิดครับ
เมามอย เก้า หอยคือแบบไม่อยากจะเมาอ่ะ
ขึ้นแท่นโปรดิวเซอร์หนังเรื่องแรกทั้งทีว่าที่คุณพ่อบอลวิทยวัฒน์เลยทำหน้าที่เอง ตั้งแต่ casting เขียนบทดูแลการกำกับ ไปจนถึงพานักแสดงนำของหนังอินดี้เอาใจชาวสีม่วง เรื่อง Love's Coming ใช่รักหรือเปล่า ที่กำลังจะลงโรงฉายในวันที่ 27 กุมภาพันธ์นี้ มาเดินสายพบชาวซอย 9 ด้วยตัวเองนะคะ ที่ขยันแบบนี้สงสัยเป็นเพราะต้องรีบ make money เพื่อต้อนรับลูกน้อยที่มีกำหนดคลอดในเดือนเมษายน ส่วนจะได้ลูกสาวหรือลูกชายหนุ่มบอลขอเปิดใจพร้อมภรรยาทีเดียวในรอบสื่อสัปดาห์หน้าค่ะ
โอเค
อยากจะรู้ว่าเธอไปอยู่ที่ไหน ตอนที่เธอยังไม่มีใคร ทำไมไม่เป็นฉันที่เจอเธอ ใครจะย้อนกลับไป
เล่นเอาซึ้งกันไปทั้งซอยเก้าเลยค่ะ เมื่อนักร้องหนุ่มสุดโรแมนติกพีทพีระหยิบซิงเกิลใหม่ล่าสุด หากว่าย้อนเวลากลับไปได้มาบรรเลงให้ฟังกันแบบสดๆ แถมยังมีสมนาคุณแบบคูณ 2 กับหนังสั้นชื่อเดียวกับชื่อเพลง ที่ได้ผู้กำกับบาสณัฐวุฒิมาถ่ายทอดความรักระหว่างแม่ลูก โดยได้เพื่อนสาวคนสนิทสนิทออมสุชามารับบทนางเอก ส่วนจะซึ้งแค่ไหนรอชมกันได้ 28 กุมภาพันธ์นี้จ้า
Fighting
นอกจากจะปฏิบัติหน้าที่นางสาวไทยแล้วน้องจีน่าอัชราพรยังพ่วงตำแหน่งทูตการท่องเที่ยวอีกตำแหน่งด้วยล่ะค่ะล่าสุดยังขอชวนรองทั้งสองคือน้องฟ้าใสปวินสุดาและน้องแอนดุษฎีเข้าพบนายธวัชชัยอรัญยิกผู้ว่าการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยและผู้บริหารเพื่อแนะนำตัวก่อนปฏิบัติหน้าที่ซึ่งในเดือนพฤษภาคมนี้ก็จะเดินทางไปทำหน้าที่ทูตการท่องเที่ยวที่ญี่ปุ่นแล้วจ้า
สู้ๆนะ
และในช่วงนี้นะครับเราก็มีงานน่าสนใจมาชวนคุณผู้ชมไปเที่ยวกันนะครับกับงานบางแสนย้อนยุค
ค่ะ
2557เที่ยวบางแสนให้สนุกกว่าเก่าในยุคเก่า
อืม
60 70 ซึ่งก็เป็นยุคที่แต่งกายเนี่ยก็จะฉูดฉาดสไตล์ฮิปปี้
ใช่ฮิปปี้